เหรอ
ทางเดียวไปซอฟเตอร์เลย
ถุงสุดท้ายแล้วนะ
อ้าว
เบคอน
เหินฟ้ามีอะไรที่แกปฏิเสธปะวะ เรื่องกิน
<coughs> ของเขาดีนะของเขาอร่อยปฏิเสธไม่ได้
แน่
กะว่าออกไปได้โฆษณาชัวร์
เห็นว่าพูดตามความจริง
ว่างั้นอ่ะ
ขอสักตัวเหอะโฆษณาเลยเนี่ย CP เนี่ยอร่อยมาก
น้องปิมสบายมากเลย ออกมานี่อาหารทุกอย่างพร้อมทุกอย่าง
ทุกอย่าง
เนอะ
ดีเนาะ
เนาะดีเนาะ
ทุกอย่าง
ตื่นมาหน้าก็เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย ไม่ได้แต่ง
ทุกคนก็พร้อมไม่ใช่เหรอ
เนาะดีเนาะเนาะดีเนาะ
ดูหงโยกสิ ตื่นมาแบบผมม้วนโลมาเลยอ่ะ
คิ้วนี่ได้องศามาก
หน้าคือแบบว่าเด็กหยามอ่ะ
อะไร อะไรเหรอ
ไม่เคยไปอะสิ
กินมั้งเนี่ย กินมั้ง
แต่บอกไม่กินอะไร มากินนะ
ก็บอกว่าเหลือสุดท้ายไม่เหรอ
หน้าอย่างเป็นเดินแต่วัดด่านสำโรง
สักพักตอนกลางวันมาเติม
มาเตอ
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดวัดด่าน